สวัสดีทุกคนนะครับ Hello everyone. Hello everyone, how are you today? Hi guys. Please like and share and tap heart for me. Thank you. Good evening. Yeah. Good evening everyone. ในหัวใจฉันมีแต่เธอ Oh, thank you. Charlotte. Thank you.
กูไม่กูยังไม่มีใครรู้สักคน
You so kind. Thank you very much for giving me. Hi, Indonesia fan. Please like and share and tap heart for me. Please tap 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 for me. Okay. สวัสดีครับคุณแองเจิลสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเคาะจอเคาะใจให้หน่อยนะครับ ได้
เป็นไรอะรวยเหรอกินทุกวันอะขวด
ลองปะ
อะไร โอ้กินแค่ขวดเดียวปะ
You know this menu, God menu.
รู้อยู่เหรอ เอาซื้อไปไหน
พี่นิว โหโคตรสวยอะในกล้องโคตรสวยอะ
เลิศ
ตัวโคตรใหญ่อะทุกคน ฝ่ามือนึงอะพูดเลย
พี่สวัสดีค่ะพี่ลูซี่ช่วยหนูหน่อย
ดูดิ เข้าฝ่ามืออะทุกคน
ไม่อยากกินเลยโค้กสีอยากกินแก้วอะไร
สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ พูดคุยกันได้นะครับ ผมทำอะไรกันอยู่ How are you today everyone? How are you? I love you. Thank you. ชอบเลยปะ ให้ดูให้ดู ให้ดูวันนี้ โอ้โห นี่คือเมนู กุ้งทอด เอ่อ กุ้งแช่น้ำปลา กุ้งแช่น้ำปลา โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีร้อยคนนะครับ สวัสดีทุกคนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเคาะจอเคาะใจให้หน่อยนะครับผม You so cute. Thank you very much. น่ารักมากครับ Thank you สวัสดีทุกคนนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากเคาะจอเคาะใจด้วยนะครับ Love you ที่รักขอบคุณมากนะครับทานให้อร่อยนะครับเหมียวเหมียวกินด้วยกันไหม ใครมีหัวใจส้มก็ฝากส่งใจส้มให้หน่อยนะครับผมฝากส่งใจส้มให้หน่อยนะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเอ่อเจ้าพ่อ TikTok เจ้าแม่ TikTok นะครับ นี่คือเจ้าของร้านนะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ อยู่กับเพื่อนๆนะครับ เอ้ Thank you for rent นะครับเพชร Charlotte thank you very much. Please give me heart me orange heart. Thank you very much. Please help for me.
สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้มันก็อยู่ที่ร้านรูปรวยนะครับผม รวยหลุดโลกนะครับ รวยหลุดโลกนะ ร้านนี้อร่อยมากบอกเลย อาหารแต่ละแต่ละแต่ละมื้อแต่ละ day นะครับผม อันยองครับคุณแอฟอันยองครับ hello น้องนิวไปไหน น้องนิวไม่ได้มานะวันนี้น้องนิวติด train นะครับผม น้องนิวเป็นเทรนเนอร์นะ Thank you for road thank you มา eat eat ข้าวใช่ครับผมวันนี้มา eat ข้าวกับเพื่อนนะครับ Thank you Charlotte thank you for give me สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณพีพีสวัสดีนะคะ คุณพีพีปอนนะครับผม
โจ ทำอะไรอยู่
ทานให้อร่อยครับผมมานะครับ ใครว่างๆแวะมาได้นะครับ ร้านนี้อยู่ที่พระรามเก้านะครับผม
ห้วยขวางค่ะ
ห้วยขวางครับผมเอ่อเข้ามาซอยพระพิฆเนศห้วยขวางตรงเข้ามาเลย ทางที่ไปทางที่ไป มหาลัย หอการค้าครับผม อยู่ข้างหน้าสามแยกเลย จะเห็นตัวเบอเริ่มเลยนะครับ ชื่อรวยหลุดโลกนะครับผมมาได้เลย
จูทำไมเธอไปหลายหาดจังเลย
ร้านนี้อร่อยมากทุกคน Thank you for road นะครับ มีใครซื้อบัตรดูซีรีส์แล้วมั้งเนี่ย
ปลายเดือนปีหน้า
ว้าว เจียมู thank you very much everyone สวัสดีทุกคนนะครับฝากกดเคาะจอเข้าใจหน่อยนะ พูดคุยกันได้นะครับ ทุกคนอย่าให้ผมคุยคนเดียวนะทุกคนทุกคนต้องคุยกับผมนะ Thank you for share live thank you thank you for share thank you for live for me
ลงรูปเต็ม
Love you getting from Mexico เป็นไงครับเพื่อน
ถ้าไปตรงนี้ ไปตรงนี้ลงรูปเป็นสองรูปแล้ว
เฮ้ยเพื่อนๆจัดจานหน่อยเพื่อน
ลืมถ่ายคลิป
ใช่ใช่พี่ ลงไลน์แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่าย
เดี๋ยวรออย่างนี้ค่อยถ่าย
ใช่ใช่เดี๋ยวรออาหารครบก่อน ให้มันเต็มเต็มอ่ะ
กูถึงบอกไอ้ปอยอยาก
ใช่ใช่ให้ให้มันเต็มเต็ม
ผมก็ยังไม่ซื้อ
สวัสดีครับ thank you for share live นะครับสวัสดีทุกคนนะครับ ฝากเขาจอเข้าใจหน่อย ให้ถึงหนึ่งแสนไลค์ก่อนนะครับผมทุกคนตอนนี้
เอาเนี่ยอยู่ข้างบน
It's time to eat yes delicious รู้จักไหมครับ ผักบุ้งไฟแดง you know โหโคตรหอมอ่ะ ร้านนี้เขาใช้น้ำมันน้อยด้วยทุกคนแบบไม่อ้วนนะ โห
ว่าแล้ว
โคตรน่ากินอ่ะ เดี๋ยวผมรอรอรออาหารมาครบก่อนนะ เดี๋ยวผมจะกินทีเดียว
สวัสดีนะคะ เหี้ยโคตรเท่
You look super delicious. Yes.
เหี้ยไม่ได้อวยนะเหี้ยโคตรเท่เลย
กินข้าวกับใครครับวันนี้มากับเพื่อนๆนะนี่ โชว์หนุ่มหล่อหน่อยหนุ่มหล่อ
ถ่าย story มันดีกว่า
หนุ่มหล่อนะครับมากับหนุ่มหล่อ แล้วก็มากินกับเจ้าของร้านนะครับผม นี่เลยเจ้าของร้านกำลัง มาบีฟงานอยู่นะครับผมนี่ มารากิตะ สวัสดีทุกคนนะครับใครเข้ามาแล้วฝากขอจอเข้าใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผม
อุ้ยทำไมเจ็ดคนอ่ะ
ฝากใจส้มให้หน่อยนะครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับ
ใครมาอุ้ยน้าโตดิ ทำไมเจ็ดแปดคนอ่ะ
ฝากใจส้มให้ผมหน่อยนะ
ทำไมเก้าคนอ่ะ
Handsome boy thank you thank you son thank you for share live thank you for give me
ปักปะเนี่ย
ร้านอยู่แถวไหนบอกด้วยร้านอยู่
ห้วยขวางค่ะ
ห้วยขวางครับผมอยู่ห้วยขวางซอยพระพิฆเนศเลยนะครับผมเข้ามาเลยนะครับตรงมาก่อนถึงซอยที่จะไปมหาลัยหอการค้านะครับ
เออขึ้นมาใหม่
ชื่อร้านรวยหลุดโลก search ใน Google ก็เจอนะครับผม ใน Google Map เจอเลยนะครับรวยหลุดโลกขอบคุณมากนะครับ thank you for ring heart นะครับ
ๆสวัสดีค่ะสวัสดี
ขอบคุณมากนะครับ Hi Bank good evening Hi
แล้วเราไม่รู้ว่า มี
อาหารร้านนี้นะเขาจะเน้นเน้นหอยตัวใหญ่ๆนะครับผม
ใช่ค่ะ ร้านรวยค่ะ
ไม่ไม่แต่ถ้ามันแบบว่า
หอยแบบตัวใหญ่มากทุกคน
ถ้ามันแบบว่าคนเลือกมาแล้วมันก็ไม่รู้ว่า
เนี่ย หอยตัวเท่าฝ่ามือผมนะทุกคน
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
หอยตัวเท่าฝ่ามือนะเรื่องจริง
เอาไม่ตัวหนังสือ
สดมากต้องมาลอง
อันไหนสวยกว่า
คุณแบงค์สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
ว้าว เราเราสั่งอะไรไปอีกวะ เราเราสั่งอะไรไปอีกอะ
ที่ร้านก่อน
เนี่ยหมูทอด
ที่จอดหรอมันต้องจอดอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ส้มตำไทยเราไม่ได้สั่งวะ
เรียกว่าอะไรนะก๊อฟเขาถามว่ามีที่จอด
เอาไหม
ต้องจอดริมถนนได้เลยนะ
ให้มันเต็มเต็ม
จอดจอดริมถนนเลยอ่ะมาถึงที่จอดก็จอดได้เลยอ่ะ สองฝั่งได้เลยซ้ายขวา
เอ่อ พี่ครับ
เอาอะไรคะ
ส้มตำไทย มันน้อยไป
ตูนตูน เอาต้มต้มต้มตำว่ะ
ส้มตำ
ส้มตำไทยเพิ่มหน่อย เขาเอาส้มตำมันไม่มีส้มตำ
<laughs> ส้มตำไทยหนึ่งครับได้ครับโอ้เดี๋ยวผมขอมาโชว์เลยครับ ได้ครับถ่าย
อุ้ยเนื้อเดี๋ยวปะ
ครับ
เดี๋ยวเรากลับมาสั่งเนื้อนะกลับ
นี่อันนี้ไฮไลท์ของร้านเหมือนกันดู
เราสั่งกลับ
medium rare medium rare ทุกคน
เออน่ะ ขายได้ก่อน
ขอเมนูเด็ดที่ทำให้นิวไปเป็นประจำไปประจำ
เฮ้ยเอาสองอันนี้สลับกันนี้ได้ป่ะ
กับเนื้อพี่ธัญญาค่ะ
ช่วยช่วยช่วยจัดจานหน่อย
เนื้อขึ้นชื่อ
เอายังไง
นี่นี่ไม่ไม่ไม่ต้องถ่ายใหม่
ไม่สลับอันนี้มาไว้ข้างๆข้างๆหน่อย
ขอถ่ายหน่อยแป๊บนึงนะทุกคน
ได้เลยครับผมได้เลยครับเดี๋ยวผมจัดจานแป๊บนึงพี่
จะถ่ายเนื้อด้วย ถ่ายเนื้อด้วย
ได้เลยครับ
เดี๋ยวผมถ่ายแล้วเดี๋ยวแท็กให้ได้อันนี้ไปถ่ายลง story
โอ้โหกุ้งแช่น้ำปลานี่แบบ โคตรน่า
ทานเผื่อด้วยนะครับได้เลยหรือใครจะตามมาก็ตามมาได้นะครับชื่อร้านลูกรวยหลุดโลกนะครับผมสามารถ search ได้ทาง Google Map เลย มีมาถึงหน้าร้านเลยนะครับผมทุกคนแต่ที่จอดเนี่ยอาจจะไม่สะดวกนิดนึงก็ใครที่นั่งรถมาได้ก็นั่งรถมานะครับ
ไว้เจอกันได้เลยค่ะ ได้เลยนะโต
หรือ
เมื่อวานน้องบอกว่าคนเดียวได้นะนะโตออกไปเลยอ่ะ
ข้ามมอไซค์เนี่ยได้เลยสบาย
เออเอาส้มๆหน่อย
สวัสดีครับแป้งสวัสดีครับ
จุ๊บอกพี่นะโตคนเดียวออก พี่เดว
Look yummy, yes. Hi, Jose.
เออต้องอยู่นี่เพราะว่าเดี๋ยวต้องเซอร์ไพรส์เชอแตม
Hello, everyone.
โอ้ยค่ะไปแล้ว
You so bulky. Thank you very much.
เจอแต่มาตอนไหน ทีหนึ่ง มันมันไปงานเหรอ
โอเค งั้นผมก็ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับผม พี่แบงค์สวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันใหม่ ผมขอตัวไปโซยอาหารก่อนนะครับ เพราะว่าอาหารก็มาแล้ว ไม่เจอนานแล้ว ไปเจอกันได้วันที่ สิบแปด นะครับ ก็บอกอีกทีนะครับ ตอนนี้เราเปิดขายบัตรอยู่นะครับ บัตร
เซอร์ไพรส์กว่า
ยังมีที่ว่างให้ทุกคนนะครับ ผมสามารถกดเข้าไปบัตรตอนนี้ที่ Event Pass ได้นะครับ เจอกันวันที่ สิบแปด นะครับ ผมฝากทุกคนด้วยนะ ไปดูกันในโรงเยอะๆนะครับ กับ Final อี พี นะครับ
จูกินอะไรยังอ่ะแล้วบอกกินอะไรยัง
จะไปเยี่ยมได้เลยก็สามารถเข้า Event Pass จองบัตรได้เลยนะครับผม ที่เหลือปึ๊บๆนะครับ พาพี่พาน้องไปดูกันนะครับ Final อี พี บอกเลยมีท่าไม้ตายนะครับ แล้วก็มีเอ่อ special พิเศษอะไรอีกมากมายเลยนะครับ ไปเจอกันได้นะครับทานให้อร่อยนะครับ ได้เลยครับผม ฝากไว้ด้วยทุกคนนะครับ เราเป็นดาราเหมือนกันอุ้ยขอบคุณมากนะครับ คุณแอมสวัสดีครับ ฝากด้วยนะฮะคุณแอม
แบบ มีแบบสาม
ฝากด้วยนะครับบ๊ายบายทุกคน